สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับเอ่อ อี พี ที่สามแล้ว จะเป็นการแนะนำการขอใบอนุญาตในการปลูกกัญชงนะครับ เอ่อคลิปนี้จะเป็นการแนะนำ เรื่องโรงเรือนก่อนนะครับ ส่วน เอกสารนั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีนะครับ เพราะว่าแฟนผมเป็นคนทำนะครับ รายละเอียดมันเยอะมากครับ เอ่อ เอ่อรูปนี้นะครับก็เป็นรูปที่ มีการติด ติดป้ายเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็กว่าจะผ่านได้ก็ใช้เวลา นานมากนะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์นั้นตอนนี้ยังไม่ผ่านนะครับ เอ่อประมาณวันที่สิบห้าเดือน พฤศจิกายนหกสี่ครับ น่าจะผ่านนะครับ รูปนี้ก็จะเป็นรูปที่สสจ เอ่อเกษตรตำบลนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน กำนันครับ ก็มาช่วยตรวจเช็ค ใบอนุญาตด้วยครับ ว่าจะให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านนะครับ ก็มาเช็คทุก ทุกรอบรอบด้านนะครับ ว่าเอ่อผ่านข้อกำหนดของสสจไหมครับ ก็จะมี รั้วรอบขอบชิดนะครับ ต้องเป็นรั้วหนามนะครับ ต้องมีป้าย ต้องมีกุญแจล็อกหน้าหลังนะครับ เอ่อถ้าไม่มี จุดนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ เพราะเขาเห็นความสำคัญ เรื่องนี้มากนะครับ เอ่อของผมมันปลูกประมาณหนึ่งร้อยต้นนะครับ การควบคุมมันก็ง่ายอยู่ครับ ถ้าพื้นที่กว้างๆนี่ก็จะลำบากหน่อยครับ ต้องใช้ทุนที่สูงอยู่นะครับ อันนี้ปลูกประมาณหนึ่งร้อยต้นครับ เมล็ดก็ประมาณ เมล็ดละสองร้อยบาทนะครับ ก็จะมาตรวจแล้วครับ อันนี้ก็มาดู ที่เพาะนะครับ ที่เพาะที่ตากช่อดอกนะครับ มี มีห้องเก็บช่อดอกไหม มีห้องเก็บเมล็ดพันธุ์ไหมนะครับ ช่อเออห้องห้องพวกนี้ต้องติดกุญแจนะครับ ต้องมีกุญแจล็อกด้วยนะครับ ถ้าไม่มีกุญแจล็อกถือว่าไม่ผ่านนะครับ เออสสจเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ ก็มาเช็ค ตอนนี้ใช้ถุงดำอยู่นะครับ ตู้นี้ก็เป็นตู้เก็บช่อดอกกับ ตู้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ต้องมีกุญแจล็อกนะครับ ถ้าไม่มีกุญแจล็อกถือว่าไม่ผ่านแล้วครับ เขาเขาย้ำไอ้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ป้ายต้องมีด้วยครับ ป้าย นะครับ ป้ายต้องมีใครเข้าออก ต้องมี สถานที่ปลูกป้ายนะครับ ต้องมีป้ายห้ามบุคคลภายนอกห้ามเข้านะครับ แล้วต้องมีเอ่ออีกอันหนึ่งคือ เอ่อการเข้าออกของโรงเรือนนะครับ ว่าใครเข้าออก ได้บ้างนะครับ เข้าออกวันไหนเวลาไหนนะครับ ช่อดอกเอ่อต้นไหนตายบ้างต้องเขียนบันทึกไว้ด้วยครับ อันนี้จะเป็นโรงเรือนเก็บอยู่นะครับ ก็มาหลายหลายสวนมากครับวันนั้น กว่า จะผ่านนี่ก็โอ้โหอันนี้ผ่านเรื่องโรงเรือนก่อนนะครับ ผ่านเรื่องโรงเรือนก่อนใบเนี่ยยังยังไม่ผ่านนะครับ วันที่สิบห้านี้น่าจะผ่านแล้วครับ นะครับพอมาตรวจเช็คเสร็จก็มานั่งประชุมกันนะว่า เอ่อจะให้ผ่านกันไหมนะครับ เพราะวันนั้นนี่ก็ ก็ให้ผ่านหมดเลยนะครับ ลงเรื่องโรงเรือนถือว่าผ่านวันนั้นผ่านไปแล้วครับ ก็ผ่านใช้เวลามาเกือบโอ้ย น่าจะสองเดือนได้ครับตั้งแต่เริ่มขอจนถึงวันนี้นะครับ ใช้เวลาเกือบสองเดือนต้องไปตรวจลายนิ้วมือด้วยครับ ว่าทำมีมีคดีอะไรติดตัวบ้างนะครับ คือไป ไปตรวจแล้วผมผ่านนะครับ นี่จะเป็นการ เก็บ ต้นนะครับเหลือจากต้นแล้วไปทำอะไรนะครับ ของผมก็เขียนไปนั้นว่า เป็นการเผาทำลายนะครับ ต้องมีข้อมูล เยอะพอประมาณเลยครับ เริ่มถ่ายรูปเพื่อเก็บรายงานไว้นะครับ ต้องเก็บรายงานไว้ตลอดนะครับเก็บทำเป็นรูปเล่มไว้นะครับ เพราะเวลาเขามาตรวจเขาจะมาดูเป็นเล่มนะครับ ต้องมีป้ายอะไรให้ครบนะครับใครเข้าบ้าเข้าได้บ้าง เข้าเวลาไหนครับต้องเขียนหมดนะครับ มีทั้งสองด้านนะครับทั้งทางเข้าและทางออกนะครับ ก็เป็นลวดหนามล้อมรอบนะครับ นี่ก็จะเป็นตอนนั้นใช้ถุงดำนะครับ ใช้ถุงดำอยู่เออทางบริษัทเขาบอกว่าถ้าถุงดำมันเล็กไปครับ ถ้าปลูกนะมันต้นมันจะเล็กนะครับก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเป็น <laughs> กระสอบแล้วครับ เปลี่ยนเป็นกระสอบเลยโหใช้เวลากว่าจะขนดินเต็มกระสอบ ใช้หลายวันครับ ระบบน้ำก็เดินท่อ พี อี ไปแล้วครับ เดินท่อ พี อี เดินสายอ่อนนะครับลงแต่ละต้นนะครับ ก็ใช้หัวน้ำหยดนะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ หัวประมาณสัก หัวละหนึ่งบาทนะครับ สั่งมาหนึ่งร้อยหัวนะครับ ก็ลองใช้งานดูก็ใช้ได้ดีเลยครับประหยัดโดยถูกด้วย อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำนะครับ ตอนนั้นใช้ปั๊มวางด้านล่างครับไม่ได้ผลครับได้ผลครับแต่เวลาปิดนี่ถือว่าน้ำจะไหลออกไปเลยครับ มันไม่กักไว้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปั๊มด้านบนนะครับเพื่อ เวลาเราไม่ใช้งานแล้วน้ำก็จะไปไม่ไหลออกนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้ผลละ เรื่องปัญหา เรื่องน้ำก็ใช้ได้ดีแล้วครับ อ่านี่ก็ใช้ได้ผลละ ปรับหัวอยู่ที่เราต้องการครับจะให้ออกมากออกน้อย ก็ ใช้เวลาเกือบสี่สามเดือนนะครับกว่าจะเทสระบบน้ำเสร็จ อันนี้ก็ เป็นวิดีโอในการเทส ระบบน้ำนะครับ อยู่ที่เราปรับหัวน้ำครับว่าเราจะเอา ออกมากออกน้อยนะครับ ส่วน timer นั้นเราก็ตั้งเป็นนาทีนะครับผมตั้ง สามชั่วโมง ทำงานหนึ่งนาทีนะครับ จะให้ออกมากออกน้อยอยู่ที่เราปรับหัวนะครับ ปรับหัวคล้ายมากก็ออกเยอะครับ ออกเยอะไม่ดีครับเปลืองปุ๋ยครับ เพราะผมใช้ปุ๋ย เอ บี นะครับ ก็ ปุ๋ย เอ บี นี่ถือว่า ปลูกง่ายครับปลูกง่าย ทางโรงงานเขาบอกว่าให้ใช้ เอ บี นะครับครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปในการแนะนำการใบอนุญาตปลูกกัญชงนะครับ ขอบคุณครับ